สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนด้วยค่ะที่เข้ามาชม ยายหมู ฮอลแลนด์นะคะ วันนี้ยายหมูจะมาแนะนำตัวนะคะ ยายหมู ฮอลแลนด์ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามยายหมูด้วยเด้อค่ะ ยายหมูก็อยากทำคือเขาน่ะเนาะ เห็นเขาลงหลายยูทูบยูทูบนี่มันทำยังไง ก็อยากลองดู ตอนแก่เนาะ มันมีอะไรทำ ทำเพื่อนๆเขาเพื่อจะมีคนเข้ามาดู ถ้าชอบคลิปยายหมูก็ติดตามยายหมูเด้อค่ะ ยายหมูก็จะหาสรรหาคลิปอะไรมาเล่าสู่กันฟังลงให้ดูอยู่ดอกค่ะ ยายหมูอยู่ฮอลแลนด์เด้อเนี่ย อืม บ้านเกิดก็อยู่ชัยภูมินู่นแหละ บำเหน็จณรงค์ สำเนียงก็ไปทางโคราชนั่นแหละแกเอ้ย ก็ไม่พูดก็ยังไม่เก่งเลย แต่ว่าก็อยากเล่นแต่เขาคงหาหมูคุย อืม มาอยู่สิบปีแล้วแกเอ้ย พูดภาษาเขาก็ไม่เป็นดอก พูดก็พ่อใหญ่ยังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย ได้สองสามคำ ฮัลโหล ฮัลโหล แค่นี้แหละวะเนาะ ฮัลโหลซะตัว ฮัลโหล แค่นี้แหละ อืม คุยมาก เดี๋ยวก็ลบกันเปล่าๆเนาะ <laughs> ใครที่เคยรู้จักฉันก็มากดให้ฉันหนึ่งเด้อ ติดตามให้ฉันหนึ่งเด้อ <laughs> คนบ้านเองนะมากดเยอะๆ <laughs> เพื่อจะดังแต่เขาดัง เพื่อเออ เนาะ เป็นไปคนเองนี่ไม่บ้าทำไม่ได้นะนี่แบบนี้เนาะ <laughs> ประสาทเชิงขึ้นเลยนะขนาดเพิ่งเริ่มจะทำนะนี่แกเอ้ย เออ เฮ้ย นี่ก็อยากเล่นแต่เข้าเนาะ ก็ว่ากันไปเนาะ หาหมู่หาเพื่อนกันไป ดีกว่าอยู่เฉยๆ งานก็ไม่ค่อยอยากทำแต่เขาหรอกแกเอ้ยฉันอะมักสบายหลาย <laughs> ทำความสะอาด มีอะไรดอกอยู่นี่นะพากันจะทำความสะอาดนี่แหละ ถ้าอยากมารู้มาเห็นก็หาผัวฝรั่ง จะได้มาเห็นเนาะ เออ ฝากด้วยค่ะ ฝากกดไลค์ กด เอ่อ ติดตามยายหมูด้วยค่ะ ในช่องยายหมู ฮอลแลนด์ ก็จะมีอะไรมาเล่าสู่กันฟังอยู่ ถ้ามีคนติดตามนะ ตอนนี้ก็ติดตามเนี่ย ฉันคนเดียวแหละติดตามฉัน <laughs> บอกให้พ่อใหญ่กดก็ไม่กดให้ดอก จะกลับเป็นอะไร แกว่าฉันบ้าวะ มึงนี่ประสาทยายละเนาะวะตะ หยุดทำงานทำการนี่วะ หวาย ความสุขเนาะ คนเฒ่า เอาอะไรมากมายชีวิตเนาะ หาอยู่หากิน หาความสุขไป ใครจะเอาความสุขมาให้เอง ถ้าเองไม่หาความสุขด้วยตัวเอง แกว่าไหม เออ จะพูดไปก็ถูกหมดนั่นแหละ แต่อันนี้ก็พูดคนเดียวอยู่นี่แหละแต่ว่าคลิปต่อไปก็จะพาไป นู่นแหละ ฉันไปไหนแกก็จะเห็นฉันลงอยู่นั่นแหละ ถ้ามีคนดูนะ <laughs> ฝากเด้อค่ะ ยายหมูฝากช่อง YouTube ยายหมู ฮอลแลนด์เด้อจ้าเด้อ ค่ะ อันนี้ก็ฝากเนื้อฝากตัวแค่นี้แหละค่ะสวัสดีค่ะ